โดราเอมอนตอนระเบิดพริกไทย
โนบิตะจะนอนไปถึงเมื่อไหร่ฮะ
โอ้ตายแล้วแย่แล้วเราตื่นสาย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 
ก็ตื่นสายเองก็จะโทษใครเล่า
เฮ้ย นี่อย่ามัวแต่ต่อว่ากันได้ไหมหยิบกระเป๋าให้หน่อยไม่ได้หรือไง
โอ้ยฉายจังเลย
จะหาทางช่วยฉันใช่ไหมล่ะ โถ่เฮ้ยแค่สั่งน้ำมูกเองอะเหรอ สายป่านนี้แล้วอะนี่โดราเอมอนช่วยฉันหน่อยนะขอร้องครั้งเดียวในชีวิต
ไม่ได้อะเดี๋ยวนายจะเคยตัว
เอา สุดท้ายนายก็ทอดทิ้งฉันแล้วสินะ
โอ้โหทำเสียงอ่อยเลย้โอ้โหเรียกคะแนนสงสารอีกแล้ว
โอ ย
ถ้างั้นสัญญาได้ไหมเล่าว่าตั้งแต่พรุ่งนี้จะตื่นเช้า ฉันช่วยแค่ครั้งเดียวนะ อ่ะ ระเบิดพริกไทย วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยแค่โรยใส่คนที่อยู่ข้างๆเราอะนะ แค่ครั้งเดียวนะจะบอกให้
รู้แล้วล่ะนะ
อ่ะ จะ รีบบอกจุดหมายมาเร็วบอกมาเร็ว
ห้องเรียนที่โรงเรียนฉัน
จะ ช่วย ช่วย จริงๆเลยฝ่ายที่ลำบากก็คือฝ่ายที่จามนี่แหละเหนื่อยเลย
ว้าวสุดยอดไปเลย <laughs> แบบนี้สะดวกดีจังเลยนะ <laughs> ถึงแล้ว
อรุณสวัสดิ์ทุกคนเดี๋ยวคุณจะขอเช็คชื่อนะ โนบิตะมาสายอีกแล้วเหรอ
ผมอยู่นี่ครับ
อาจจะ
เฮ้ย
มาตอนไหนเนี่ย
โนบิตะ
<laughs>
บายบายบายนะ
นี่ฉันใช้ไอ้นี่ละ
แล้วเจอกันพริกไทยเหรอ
ไม่ใช่พริกไทยธรรมดานะแต่ถ้ามีไอ้นี่ฉันก็จะไม่มาเรียนสายอีกแล้ว
เฮ้ยท่าทางน่าสนใจดีฮะ
เอามาให้พวกฉันยืมบ้างสิ
เฮ้ย ไม่ได้หรอก
ว่าไงนะเอามานี่เลยมา
บอกว่าไม่ได้ยังไงเล่า
ยี่ ไปไปไป
พอทีฮะนะ
เอามาเลย เฮ้ยเฮ้ย ทำแสบนะแกฉันจะ
ตามนี้แหละ ไปที่ห้องบ้านฉัน
อาเจ้า
อ๋อบินไปแล้วอะ
บินเร็วซะด้วยสิ
อาเจ้าอาเจ้าเจ้าเฮ้ยเฮ้ยหน่อยเจ้าโนบิตะฝากไว้ก่อนเถอะแกอาเจ้า
อึ๊บ เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยแม่ระเบิดพริกไทยนี่มันมีประโยชน์จริงๆเลยนะ
ตามสัญญาเอาคืนมาได้แล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งสิขอยืมอีกสักพักหนึ่งนะ
ไม่ได้ บอกแล้วไงว่าให้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีธุระแล้วจะใช้ไปทำไม
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องสร้างธุระขึ้นมาสิเนอะ
จะเอานั่นโนบิตะนี่ขี้โกงนี่นะแบบ
ไปที่ที่แม่อยู่
ช่วย
บายบาย
โถ่เอ้ยโนบิตะ
แม่ครับมีของที่อยากจะซื้อบ้างหรือเปล่าล่ะครับ
แม่ตกใจหมดเลยของน่ะซื้อมาหมดแล้วล่ะถ้าอยากจะช่วยก็ช่วยขัดอ่างน้ำทีนะ พ่อบอกว่าอีกเดี๋ยวก็จะกลับมาแล้วล่ะ
เฮ้ยจริงสิวันนี้พ่อบอกว่า
นี่ทำอะไรนะ
ไปที่ที่อยู่ของพ่อ
ใช่
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ
พ่อครับ
นี่ว่าโนบิตะมาได้ยังไงเนี่ย
ผมกลัวพ่อจะต้องแบกสัมภาระหนักก็เลยมาช่วยไงล่ะครับ
ซึ้งเหลือเกินโนบิตะ
งั้นอย่าลืมค่าขนมผมด้วยนะครับ
ทำไมต้องจะ
กลับไปที่บ้านผม
เฮ้ย
สะดวกดีจริงๆเลยแฮะ
โนบิตะซึเนโอะโทรศัพท์มาหาน่า
ฮัลโหลซึเนโอะ เออ ตกลงเลยเดี๋ยวจะรีบไปนะ หายากนะเนี่ยที่คนอย่างเจ้าหมอนั่นจะให้เรายืมเกม
เสร็จละ
<laughs> สำเร็จเรียบร้อยแอน
เอ้า ไม่มีใครอยู่เหรอ
โนบิตะเอาระเบิดพริกไทยของฉันคืนมานะ
เอ้ามาได้จังหวะพอดีเลย
ฮะเอาจ้ะ
โทษทีนะฉันมีธุระด่วนฉันจะไปบ้านซึเนโอะเขา
โอ้ยช่วยโอ้ยไปอีกแล้วโมโหแล้วนะ
สะดวกสบายจริงๆเลย เอ้า มีใจแอนอยู่ด้วยเหรอ
ฮะมาแล้วมาแล้วโซก็เป็นโนบิตะติดกับเราเห็น
โนบิตะเมื่อกี้แกบังอาจมากทำให้ฉันจาม
แย่แล้วเอ้ยทำไงดีทำไงดี เอานี่แน่ กลับไปที่ห้องของฉัน สำเร็จ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้ายทำไมจามของอีกามันเบาขนาดนี้เนี่ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
เป็นไรไปเหรอโนบิตะ
อ๋อชิซุกะ
โนบิตะแก
คือว่าชิซุกะขอโทษด้วยนะ
อะไรอะ
อย่างนี้
โนบิตะ
หยุดนะ
ไปที่ห้องของฉัน
เฮ้ย
เอาไปแล้ว
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วกันสิ
คราวนี้แก โดนแน่ๆหนีไม่รอดหรอก เตรียมใจเอาไว้ฮะ
เป็นไงบ้าง
ฉันขอให้นี่ไปก่อนแล้วนะอ่ะล่ะแต่ว่าก่อนอื่นจึง นี่นะนี่นะ
ทำไมมาใช้กับฉันแบบนี้ล่ะฮะฮะ
ไปที่สวนสาธารณะ
ชิว
อึ๊บอ้าวสุดยอดมาถึงแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่นายขอยืมการ์ตูนอ่านหน่อยดิ
อ่ะ
ฮะอันนี้ไปร้านไอศกรีม ยูฮู
อ๋อ
ปึงเอาอันนี้น่าอร่อยแฮะมานี่เลยกินจวบจวบสองอันเลยเอานี่เอานี่
ฮะ โอ้ ถูกแย่งอ่ะ
มาไปลานกว้าง
อาชิว
ว้าฮ่าฮ่าขอบใจนะ
ใจแอนเกินไปแล้ว
โดนแย่งไปแล้ว
ใช่อาใช่
โอ้ย
อาใช่
สนุกเป็นบ้าเลยฮะ
โดนแย่งการ์ตูนไปแล้ว
แย่แล้วสิทำชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่วเลย
เออคิดว่าเพราะใครล่ะเรื่องมันที่เป็นแบบเนี้ย
ก็คือ
เฮ้ย
ใจแอน
อ้าว
วิว
ไปแล้วฉิวแล้วตามไปเร็ว
เฮ้ยใจเกาะ เฮ้ยน้องใจเกาะจะไปไหนอ่ะเนี่ย
อ๋อ เอ้ย ทำไมพี่ลงมาจากฟ้าได้ล่ะ
พอดีพี่ได้ของดีมานี่ยังไงเล่า เฮ้ยไปสวนสัตว์เหรอ ไปอีกแล้วเหรอเนี่ย
ก็การ์ตูนที่หนูเขียนนะมันมียีราฟอยู่ด้วยก็เลยอยากจะถ่ายรูปมาใช้เป็นแบบวาด
เข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวพี่จัดการเองเดี๋ยวถ่ายมาให้ได้1 นาทีเท่านั้นรอแป๊บ
เอ๋
เจอตัวแล้ว
เอาพริกไทยคืนมา
ไอ้ใจเกาะรีบเอากล้องมาให้พี่เราเข้า
อ๋อ
อ่ะปล่อยให้สุดแรงเลยนะ
เอ๋
อ่ะเจ็บ
โอ้ยโอ้ยทำอะไรกันล่ะเนี่ยฮะ
เอ้าแม่จ๋าเนี่ยเอ๊ะ
ฮะ
ฮะ
ฮะฮะฮะ
ไปที่ที่มียีราฟแล้ว
ฮะอาชิว
จ้า อาจะเอ๋ยฮะ
ไม่ทันจนได้ใจแอนน่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวมาถึงสวนสัตว์เลยอ้าวเฮ้ยทำไมเลยทำไมไม่หยุดล่ะเฮ้ยจะไปไหนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจึงเอ้ยเจ็บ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  เอ๊ะเฮ้ยกว้างจัง เฮ้ย เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเฟย
ลองเป็นแบบนี้นะพวกเราต้องตามใจแอนไปแล้วล่ะ ระเบิดพริกไทย
โอ้
ต้องรีบเอาคืนมาก่อนที่หมอนั่นจะก่อเรื่องอีก ขอโทษนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะ
รบกวนอีกครั้งนะครับ
โอ้
นี่นี่
อะไรกันอีกล่ะเนี่ย
ฮะฮะฮะ
เอาล่ะ
ฮะฮะฮะ
โนบิตะจับตัวฉันไว้นะ
ฮะ
เออ
ไปที่ใจแอนอยู่
อาเช ย
เย้ย ไปโลดไปเลย
โอ้ ยแล้วต้องไปถึงไหนกันล่ะเนี่ย
เอาละไปแล้วไปที่ใจแอนอยู่ไปเลย
เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนอะ
อ๋อเอ้ย คือ แอฟริกาสิ
ฮะแอฟริกา
โอ้
ชัดเลย
โอ้โหช้างป่าเอ้ย
ใครก็ได้ช่วยฉันทียีราฟไล่
ใจแอน
วิ่งตรงมาทางนี้แล้วอะ
เฮ้
จ่ายเร็วๆวิ่งแล้ววิ่ง
ย
เอ้ยทำไมยีราฟ
เร็วๆ
เฮ้ยฉันจะไม่รู้เหรอฉันดึงขนหางมัน2-3
ถึง
เส้นกาวไปเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วมันก็โกรธใจเลยวิ่งไล่ฉันใจเลย
เอ้ยก็ไปทำแบบนั้นมันก็ต้องโกรธอยู่แล้วนะสิ นี่นะเอา ไม่ไหวแล้วโรยไปไม่ถึงจมูกมัน
เฮ้ยฉันก็วิ่งไม่ไหวแล้วด้วยทำอะไรสักอย่างนึงเถอะนะ
เฮ้ย
โอ้โหตัวนี้ยิ่งน่ากลัวกว่าอีก
ชะโหปากมันเริ่มเฮ้ยเบรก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 
โอ้ยโอ้ย เอาจามเลยจามเลย
เอาเร็วๆทั้งสองคนพูดว่าไปที่บ้านเร็ว
ไปที่บ้าน
ไปที่บ้าน
จุย อย่าเฮ้ย
เอ้ย
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
ทำเอาเฉียดตายเลยวันนี้
ก็เป็นเพราะโนบิตะนั่นแหละ
เฮ้ย ลืมเอาพริกไทยคืนมาจากใจแอนสนิทเลย
กลับมาแล้วครับ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอวันนี้กินราเมงนะ พี่จ๋าถ่ายรูปยีราฟมาให้หนูหรือเปล่า
คือว่า
โอ้กะจะไปหยิบอยู่พอดี
อะ
รู้ใจพ่อจังเลยนั่นเนี่ย <laughs> จะมาให้เฮ้ยหมดกัน ใช่ เฮ้ยจะไปไหนนะ
จะเอ๋ย
เฮ้ยโดราเอมอนช่วยทำอะไรสักอย่างสิราเมงอาหารเย็นของฉันมันลอยไปไม่ยอมหยุดสักทีเลยไปไหนก็ไม่รู้ ทั้งโต๊ะเลยมา
โอ้โหยถ้าไม่บอกจุดหมายปลายทางมันก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละ
แล้วกันเอ้ยหยุดนะฉันหิวเอ้ย
โดราเอมอนตอนต้องไปชมดอกไม้ให้ได้เลย
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาฉันไปชมดอกไม้มานะจ๊ะลำบากนิดนึงเพราะว่าคนเยอะแต่ก็สนุกมากๆเลยล่ะ
วันก่อนพวกที่บ้านฉันก็ไปเหมือนกันพ่อฉันกินเยอะซะจนท้องอืดไปเลย
ทางฉันก็มีนะต้นซากุระที่บ้านพักตากอากาศฉันมีเพียบเลยล่ะ
ซากุระของปีนี้ใกล้จะร่วงหมดแล้วสินะ
นั่นสินะพรุ่งนี้คงได้เห็นเป็นวันสุดท้ายแล้วล่ะ
กลับแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอ ฮะ
คุณแม่ครับ ลองดูรูปในอัลบั้มของเราสิ
คุณแม่เหรอ รูปในอัลบั้มมันทำไมเหรอ ฮะคิดถึงจังเลย
เห็นไหมครับว่าในนั้นน่ะไม่มีรูปหมู่ของครอบครัวเราตอนไปชมดอกไม้เลยสักใบหนึ่ง
ก็ไม่เห็นต้องลำบากไปเบียดเสียดกับคนอื่นคนเยอะๆเพื่อกินข้าวกล่องเลยนี่นะ
ผมหมายถึงไปชมดอกไม้ต่างหาก ดอกซากุระที่บานอย่างสวยงามนะครับ
พ่อเขาอะธุระเยอะนะสิ
งั้นผมจะลองไปถามดู
อ๋อ
ครับโนบิครับ โธ่เฮ้ยโนบิตะเองเหรอมีธุระอะไรเหรอ อืม เอ๋ วันพรุ่งนี้พ่อมีแข่งกอล์ฟนะ ผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็นปูยักษ์เลยนะเนี่ย แล้วกันโกรธอะไรของเขา
พ่อกับแม่ไม่เข้าใจความรู้สึกของฉันเลยสักนิดเดียว
โอ้ยเวอร์อีกแล้วนะแต่ก็สงสารนายเหมือนกันที่ไม่เคยได้ไปชมดอกไม้เลยอ่ะ
ฉันน่ะเป็นเด็กที่โชคร้ายที่สุดในโลกเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอเอาแล้วนะเข้าใจแล้วฉันจะหาทางช่วยเองก็แล้วกันนะ
จริงเหรอ
น่ารับรองเชื่อมือได้เลย
งานเนี่ยต้องพึ่งนายแล้วนะ
เฮ้ย ฮะ
อ๋อ โดราเอมอน
อ๋อหวัดดีนะชิซุกะคุณแม่อยู่หรือเปล่าล่ะ
อยู่จ้ามีธุระกับแม่ของฉันเหรอ งั้นรอเดี๋ยวนะฉันจะไปเรียกมาให้
วิทยุบังคับมนุษย์และลำโพงรูปไฟกับไม้ อาจจะ
มีธุระอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแล้วนะครับคือว่า
ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา
เฮ้ยแปลกจังเลยแฮะผมว่าผมเห็นอะไรแวบๆอยู่นะครับอ๋อ แต่งั้นขอตัวก่อนนะครับ
โดราเอมอนแปลกจัง
เฮ้ย เฮ้ย เอาละใช้ไอ้นี่ควบคุมคุณแม่ของชิซุกะดีกว่า
อุ้ย
อ๋อ แม่คะมีอะไรเหรอคะแม่ เอ๊ะแม่ก็แปลกไปด้วยแฮะ
จะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หยุดเดิน ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบเท่านี้ก็โอเค ขอโทษนะคะ
อ้าวคุณนายบ้านมินาโมโตะ อ๋อไปชมดอกไม้มาเหรอคะ
สวยมากเลยนะคะเพราะว่าไปตอนกำลังบานเต็มที่พอดีแดดฤดูใบไม้ผลิกับท้องฟ้าสีซากุระนี่มันสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะ
ซากุระคือหัวใจของคนญี่ปุ่นเลย
ซากุระคือหัวใจของคนญี่ปุ่นเลย เอาล่ะเรามาร้องเพลงกันเถอะนะคะ
โอ้เอ๊ะ
มาสิคะมาร้องเพลงด้วยกัน
อ๋อค่ะ
อ้าวโอเคต่อไปก็พอละ ฮึดอึบจ้ะเฮ้ยเอาละต้องมาให้พ่อเห็นตัวเรา ผ้าคลุมล่องหน
โนบิคุง
อ๋อหัวหน้าแผนก
คือว่าเรื่องไปตีกอล์ฟในวันพรุ่งนี้
แหม่ตื่นเต้นจังเลยนะครับ
ช่วยจัดการ cancel ให้ทีเถอะนะ
อย่าอ้าว
กอล์ฟน่ะตีเมื่อไรก็ได้แต่ว่าชมดอกไม้มันมีได้แค่ถึงพรุ่งนี้
ครับ
เธอก็น่าจะชวนครอบครัวไปอ่ะ เออจ้ะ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 เอ้ยเดี๋ยวหนูขาหนู
ไอ้หนูมา
หา
โอ้ยกลัวแล้วไปทางโน้นไปอย่าเข้ามาออกไป
เอ้า หัวหน้า
เอาเป็นว่าเขาจะต้องไปชมดอกไม้เพื่อโนบิตะคุงเข้าใจนะ
เอ๊ะ กลับมาแล้ว ตอนแรกนัดตีกอล์ฟแท้ๆแต่จู่ๆหัวหน้าก็เปลี่ยนใจอ่ะ
งั้นออกไปชมดอกไม้ด้วยกันดีไหมคะ
นั่นสินะดีเหมือนกันน่ะ
สำเร็จ
ฮ่าฮ่าฮ่าดีใจด้วยนะ
โดราเอมอนนี่พึ่งพาได้จริงๆเลยนะขอบใจนะ
เอ้ย <laughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกนะ
อ๋อ ทำไมฝนถึงตกมาได้ล่ะ
เอาจะรู้เหรอไม่ใช่เพราะฉันนะ
ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ
โอ้ยก็ช่วยไม่ได้ดินะ ถังเก็บก้อนเมฆ ใช้ไอ้นี่เก็บเมฆฝนมาให้หมดเลย
อ๋อ อ๋อ มันยังตกอยู่เลย
โอ้แปลกจังเลยแฮะ เอาเจอถังไม่รู้เมฆมันเลยรั่วออกไปเฮ้ย
เอา แล้วแบบนี้ฟ้าจะแจ่มใสได้ไง
ไอ้วันแบบนี้นอนกลิ้งอยู่กับบ้านดีที่สุดแล้วนะ
นั่นสิมานั่งดูทีวีกันดีกว่านะ
ทุกคนรวมหัวกันรังแกฉัน พอแล้วยังไงชาตินี้ฉันก็ไม่มีทางได้ชมดอกไม้แล้วด้วยอ่ะ
อ๋อ นี่โนบิตะ
ไม่ต้องมายุ่ง ฉันน่ะหวังพึ่งโดราเอมอนไม่ได้อีกแล้ว
แต่ว่าฉันสัญญาแล้วต้องทำให้ได้เลย เฮ้ย เอ้ยฝนหยุดตกแล้วทีนะ นี่โนบิตะตื่นเถอะตื่น
เช้าแล้วเหรอยังมืดอยู่เลยอ่ะ
เอาละนะออกไปชมดอกไม้กันเถอะ
เอ๊ะ นี่มันกลางดึกเลยนะ
ก็ดีแล้วไงเล่าตอนกลางวันน่ะนายก็นอนไปเต็มอิ่มแล้วนี่
วันนี้ฝนตกหนัก ดอกไม้เลยร่วงหมดเลย
แต่ว่านะฉันจะรักษาสัญญานึกแล้วว่าต้องเป็นแบบเนี้ยฉันก็เลยไปซื้อของวิเศษจากโลกอนาคตมาที ขี้เถ้าดอกไม้บาน
มันคืออะไรนะ
เอานะคอยดูแล้วกันนะเอาโปรยลงไปชึบเอาชึบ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  โปรยไปให้ทั่วเลย
ฮะ เออ
เป็นไง
อ๋อ
มันช่างงดงามจริงๆเลยเหมือนได้ชำระล้างจิตใจเลยล่ะ
โอ้ฟ้ามืดๆแบบนี้ดูมันหมองจะตายไป
อ้าวทางนั้นก็ หลอดไฟกลางวันกลางคืน ทึบจึ๊บดี เห็นไหมเห็นไหมซากุระตอนกลางคืนน่ะมันสวยดีนะแต่ซากุระตอนกลางวันก็สวยเหมือนกันเนาะ
เฮ้ยเงียบแบบนี้ไม่ใช่งานชมดอกไม้แล้ว
เอองั้นก็ต้องไอ้นี่เลยเครื่องสร้างเสียง3มิติ8 channel โอ้โหนี่แหละงานชมดอกไม้ perfect สุดๆเลย
แต่ว่ามันแปลกๆนะเสียงเอะอะมาเทิงทั้งที่มีคนแค่สองคนเนี่ย
จะ
และถ้าพูดถึงงานชมดอกไม้โอ้โหข้าวกล่องอะ
ข้าวกล่องสินะเอา ผ้าปูโต๊ะเสกอาหาร ชุดอาหารสำหรับชมดอกไม้ พร้อมเพียบฮะว้าวว้าวน่าอร่อยจังเลยฉันจะหิวแล้วสิเอาละกินกันเถอะ
แต่ว่าเยอะขนาดเนี้ยสองคนกินไม่หมดหรอก
พอทันทีจะได้ไหมเล่าบ่นโน่นบ่นนี่อยู่ได้ทำไมนายที่ได้เป็นคนเรื่องมากแบบนี้ฮะ
เออคือฉันแค
เฮ้ยโมโห่
อยากชมดอกไม้กับครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เหรอ
เออ
เฮ้ย ถ้างั้นก็ กระดิ่งความฝัน เท่านี้ก็เรียกทุกคนมาได้แล้วล่ะ
แต่ว่าทุกคนเขายังนอนหลับอยู่เลยนะ
ก็เรียกมาทั้งที่หลับไงเล่า
อืม อืม
อ่า
เฮ้ย อ่ะมาแล้วมาแล้ว
อุตส่าห์มาเหรอเนี่ยเชิญเลยเชิญเลย
อ่ะแล้วก็เรียกคนเมาริมทางแถวๆนี้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษด้วยดีกว่า กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มา
โอ้เมาเฮฮาเลยเอาละในเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วก็เริ่มกันเลย
อืม โดราเอมอน
อ๋อฮะ
ขอบใจมากเลยนะ
เออ
งานชมดอกไม้เนี่ยสนุกจังเลย
นั่นน่ะสินะ ฮะ ไหนๆก็มาแล้วนะถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกกันสักหน่อยดีกว่า
อืม
เอาละ จะถ่ายแล้วนะ ฮึบจ้ะ1 บวก 1เท่ากับ
สอง รูปนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย
นั่นถ่ายมาได้สวยเลยใช่ไหมเล่า
เอ๊ะ
ดูอะไรกันอยู่เหรอ
เอาแม่ นี่ไงครับแม่
ฮะ อุ๊ย เราไปชมดอกไม้มาเมื่อไหร่กันเนี่ย
แม่จำไม่ได้เหรอครับตอนนั้นนะมันสนุกมากๆเลยล่ะ
ใช่ใช่ <laughs>